ผมมาดูข่าวของคุณคริสกันกว่านะครับ ก็มีกระแสออกมาบอกว่าเขาแตกกับก๊วนแก๊งนางฟ้าของเขาหรือเปล่านะครับเพราะว่าหลังๆก็ไม่ค่อยได้ไปงานด้วยกัน ไม่ค่อยได้ไปไหนด้วยกัน แล้วงานธุรกิจที่จะทำด้วยกันเนี่ยก็ยังไม่คืบหน้าสักทีนะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปฟังจากปากของคริสกันครับ ไม่ได้เข้าข่ายเป็น sexy star นะครับแต่ว่าเห็นโอดลวดลายการโพสท่า เธอบอกกันเลยนะครับว่าแซ่บมาก ล่าสุดนี้นะครับหมวยอินเตอร์คริสหอวัง เพิ่งจะอวดโฉมถ่ายเซ็กซี่นะครับแบบถ่ายแบบเนี่ยในงาน Art Supported by Sabina ของนิตยสาร Volume ครับ เธอก็เลยเผยว่าการถ่ายเซ็กซี่ครั้งนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเซ็กซี่ที่สุดตั้งแต่เคยถ่ายมาแถมงานนี้นะครับยังมีพูดถึงความสัมพันธ์ที่เมื่อกี้ได้บอกกันไปนะครับเรื่องคาราคาซังที่คนมองว่าทะเลาะกับเพื่อนสนิทอย่างเจนนี่เทียนโพสุวรรณหรือเปล่า แล้วก็ได้หันไปเข้าแก๊งกับว่าที่เจ้าสาวอย่างชมพู่อารยา ที่ช่วงนี้เนี่ยดูจะสนิทเป็นพิเศษครับ
คริสทะเลาะกับเจนนี่เหรอคะไม่มีนะคะ คือจริงๆเรื่องในกลุ่มเนี่ย คือถึงแม้ว่าทุกคนจะไม่ได้เจอกันทั้ง 7 คนพร้อม ๆ กันเป็นเวลานานเนี่ยก็เพราะว่าต่างคนต่างทำงาน แต่ว่า ถ้าถามว่าทะเลาะกันเนี่ยยากมากเพราะว่า เราทั้ง 7 คนรู้ดีอะค่ะว่า เพื่อนอะหายากแล้วก็ยิ่งเฉพาะเพื่อนที่แบบจะอยู่ด้วยกันนานๆ เพื่อนที่อยู่ในอาชีพเดียวกัน แบบเนี้ยมันหายากอะค่ะเนี้ยส่วนมากจะแบบเคลียร์กันในกลุ่มไปเลย ส่วนมากจะเป็นแบบว่า เพื่อนแกทำอย่างนั้นอย่างนี้คนนั้นแบบไม่ happy นะ มันจะเคลียร์กันตรงนั้นเลยค่ะ คือกลุ่มเนี้ยดีมากเลยนะ เป็นกลุ่มที่แบบ ไม่ค่อยนินทาคนอื่นเลย แล้วก็ไม่ค่อยพูดถึงเรื่องคนอื่น คืออาจจะเพราะว่าเรื่องในกลุ่มของ7คนก็เยอะมากอยู่แล้ว <laughs> คือก็เลยไม่ค่อยได้พูดเรื่องคนอื่น แต่ว่า ดีค่ะน่ารักแล้ว ก็เป็นเพื่อนที่น่ารักกันทุกคน อาจจะเพราะว่าแบบรักกันมั้งคะเลยแบบชอบมีคนอยากให้แบบว่า ดูซิว่าไม่รักกันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆจริงๆยังดีอยู่ค่ะ ยังปกติ วันนั้นมีคนถามเหมือนกันค่ะคริสก็เลยถามว่า จริงๆคริสแบบมีเพื่อนหลายคนมันไม่ถูกต้องหรอคือคริสมันมีไม่ได้มีจำกัดเนาะว่าคนเราต้องมีเพื่อนแค่อ่ะอยู่มีเพื่อนแค่100คนแล้วเต็มแล้วต้องตัดใครออกก่อนถึงจะมีเพื่อนเพิ่มได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีเพื่อนไปได้เรื่อยๆค่ะ ไม่มีใครคุยเรื่องทะเลาะกันในกลุ่มเลยค่ะ เพราะมันเป็นเรื่องแบบมันไม่จริงอะค่ะ มันก็เลยเหมือนไม่ได้มีใครใส่ใจอะไรมาก ก็จริงๆแล้วแต่คอลเลกชันนะคะ คือจริงๆคริสก็ทำมาหลายๆคอลเลกชันแล้วค่ะ แล้วก็แต่ละคอลเลกชันเนี่ยก็จะมีธีมที่ไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย อย่างอันนี้เนี่ยก็จะเป็นธีมแบบ High Heels and Tuxedo จริงๆคริสก็อยากได้แบบอะไรที่มันดูแบบเหมือนห้อง cigar room ในปารีสในอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยอาจจะหวือหวานิดนึง แต่ว่าก็เป็นไปตามธีม ก็เซ็กซี่ค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้เป็น sexy star หรืออะไรทั้งนั้นนะคะ ก็เซ็กซี่ตามปกติค่ะ แต่สำหรับคริสเนี่ยที่ภาพที่ออกมาคริสก็ได้ผ่านการเลือกแล้ว ได้ผ่านการดูแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าเออมันก็เป็นไปตามธีม คือไม่ได้แบบว่า โป๊ไร้สาระอะไรอย่างเงี้ยค่ะมัน คริสว่าพอแล้วค่ะเพราะว่าคริสจริงๆจริงๆคริสก็ไม่ได้มีอะไรที่จะแบบไอ้นี่มากค่ะก็อย่างนี้คริสว่าพอประมาณโอเคแล้วค่ะ
ส่วนรายการที่ทั้ง 7 คนทำด้วยกันตอนนี้คงต้องเบรกไว้ก่อนค่ะ ยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องที่ทะเลาะกันแน่นอน แต่เพราะตอนนี้ทุกคนเนี่ยยุ่งมากเลยนะคะ แค่จะรวมตัวกันให้ครบนี่ยังว่ายากเลยล่ะค่ะ
แหมนะครับอัปเดตกันไปนะครับทำไมถึงไม่มีภาพประกอบไม่เข้าใจเลย
แหมอยากจะเห็นจะได้แบบ
อยากให้คุณผู้ชมได้เห็นไงว่าแบบว่าเขาเข้าธีมจริงๆหรือเปล่า
รู้ว่าเป็นอย่างไร โอ้โห อย่างนี้ต้องไปเดินที่แผนกนะจ๊ะ
แผนกไหนครับ
จะมี